พามาทำเค้กกันค่ะ มาตามสัญญานะคะ วันนี้เรามาวาดดอกไม้ยิ้มกันค่ะ ทำยังไงนะ เทคนิคแรกค่ะ อันก็จะใช้อันนี้นะคะ เป็นหัวบีบกลมค่ะ เบอร์ใหญ่หน่อย อันก็จะนี่ค่ะ ปั๊มลงไปค่ะ ปั๊มลงไปตรงกลางเค้กนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้กะระยะในการบีบกลีบดอกไม้รอบๆค่ะ เวลาบีบดอกไม้ก็ง่ายๆเลยค่ะนี่ ใช้ตรงหัวอันนี้ได้เลยนะคะ พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่หัวบีบเบอร์เล็กๆทำงานต่อได้ค่ะ สะดวกมาก จะเริ่มแล้วนะคะ จะเป็นการบีบแบบตรงกันข้ามค่ะ เพื่อกะระยะตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาบีบด้านข้างค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้เราจะได้ดูสมดุลนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการกะระยะ ดอกไม้ของเราจะได้ดูแบบกำลังดีค่ะ อ่า บีบครีมตรงกลางนะคะ ส่วนหน้าเราไม่ต้องวาดนะ นี่เรามีผู้ช่วยค่ะ ซื้อมาได้เลยค่ะ สะดวกใช้เงินแก้ปัญหานะคะ ปิ้ง เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ทำเค้กต่อ
น่ารักไหม วันนี้มาแบบช้าแล้วนะ ขอบคุณค่ะ